ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทรอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับ ประจำวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์นะครับ ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่นะครับ พระศิวะมหาเทพนะครับ มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เราจะเน้นเฉพาะเรื่องการงานการเงินความรัก แล้วก็ปัญหาอุปสรรคนะครับ เอาละนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ในช่วงของวีคนี้นะครับนะ สองสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับนะอ่ะนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับนะ ตอนนี้ก็ไปสถิตนะครับอยู่ในเรือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไปอยู่ในราศีเมถุนนะครับ เราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปตกภพมรณะนะครับนะ ก็ตามชื่อเลยนะฮะ การเงินมีเหตุให้ต้องเสียหายนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายดวงเฉพาะคุณแค่คนเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่านะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินตกมรณะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยเวลาตกมรณะเนี่ยเขาก็จะได้เกณฑ์นะเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะครับ ที่แปลว่าจุดเสื่อม จุดวิบัติจุดเสียหายนะครับ แล้วดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูเป็นดาวอาจารย์เป็นดาวหลักการนะครับ เมื่อดาวตกภพมรณะเรื่องการเงินก็แสดงว่าคุณจะตัดสินใจเร็วนะครับ เกี่ยวเรื่องของการเงินและก็การลงทุนนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะมีลักษณะของความโลภนะครับนำทางนะฮะก็เลยทำให้เสียหายเรื่องของการเงินพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยไปกับเรื่องต่างๆนั่นเองนะ ถือว่านะครับเรื่องของการเงินเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าต้องไม่ประมาทละกันนะครับ ในการใช้เงินทองทุกเรื่องนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะแนะนำนะครับ เรื่องการเงินให้ชาวราศีพิจิกยังไงนะครับทำให้ผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนี้ไปได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้ไพ่พระอาทิตย์กับไพ่พระเกตเนาะนะครับ หรือเราเรียกว่าหนึ่งเก้านะครับนะคือ ไพ่หนึ่งเก้าเนี่ยนะครับเป็นไพ่ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับนะก็คือดาวพระอาทิตย์และเสริมด้วยพระเกศยุเข้าไป นะครับก็จะเป็นในลักษณะของความตั้งใจนั่นเองนะครับนะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกท่านมาจากภพเรือนอะไร นะครับปรากฏว่ามาจากในราศีสิงห์ นะครับเขาเรียกว่าเรือนกัมมะ ที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตโดนพระเกศกระตุ้นนะครับนะก็ ใส่พลังงานเข้าไปนะครับทีนี้ก็เลยต้องระมัดระวังอย่างนี้ละกันนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยส่วนใหญ่จะหมดไปกับนะครับการดำเนินชีวิตเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตเกี่ยวเรื่องของการงานที่ผิดพลาดนะครับนะนั่นหมายถึงว่าบางทีเราคิดว่าเอาเงินไปต่อเงินเอาเงินไปต่อทุน นะครับแต่ว่างานที่เราไปทำด้วยหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีความสมบูรณ์มันมีความเสี่ยงเยอะนะครับแล้วก็บางครั้ง ตัดสินใจรีบร้อนจนเกินไปนะครับทำให้เราขาดความยั้งคิดนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่เข้าหลักเกณฑ์ของคนที่จะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรประมาณนี้นะครับบางครั้งนะครับต้องเอาเงินไปเติมนะครับทั้งๆที่ นะครับ ธุรกิจเราไปไม่รอดแล้วนะครับหรือบางทีเนี่ยถูกคนยุหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าเรากลับมานั่งคิดสักนิดนึงนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกิดจากเนื้องานจริงๆไหมนะครับหรือมันเกิดจาก สังคมหรือเกิดจากใครอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องรู้รู้ รู้ที่มาที่ไปของการงานของคุณเนี่ยนะครับที่จะมาดูดเงินของคุณไปเนี่ยทำให้เกิดการเงินคุณตกมรณะเนี่ยคุณจะต้องมีการรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับนะเช่นบางที เอ่อเขาบอกว่าเอาละตรงนี้มีปัญหาต้องเอาเงินเติมเข้าไปคุณก็เติมเข้าไปโดยที่แบบว่าไม่ได้ดูเลยว่ามันจะอะไรยังไงนะหรือบางทีมันห้าสิบห้าสิบวัดดวงอะไรประมาณนี้ก็ไม่ควรนะครับตามหลักแล้วควรที่จะ ทำให้มันสมบูรณ์นะครับดูที่มาที่ไปดูความเป็นไปได้ดูความเป็นจริงนะครับถ้าเกิดว่าอันไหนมันมันไม่ไหวคุณก็ต้องถอยให้เป็นถอยครั้งนี้ไม่ใช่ว่าแพ้นะครับถอยมาตั้งหลักนั่นเองนะครับบางทีเนี่ยด้วยความที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ย นะครับบางทีเรื่องของหน้าตาเรื่องของความมีหน้ามีตาในสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมีสติมากๆในการใช้เงินใช้ทองเพราะมันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคุณนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องของความรักก็ดาวความรักนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับหลังจากที่ท่านอยู่ในราศีเมถุนมายาวนานหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนะครับก็ได้เลิกปฐมฤกษ์นะครับยกย้ายราศีเสียทีนะแต่ย้ายมาก็มาอยู่ในเรือนไม่ดีนะครับเขาเรียกว่ามาอยู่ในเรือนของอลิ นะครับในราศีเมษนะครับเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของอลิเนี่ยนะครับความหมายก็คือว่ามักที่จะมีปัญหานะครับกับคู่ครองนะครับในลักษณะต่างๆแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายว่าคุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้กับคู่ครองคุณ นะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอริเนี่ยมันออกได้หลายอย่างบางทีคู่ครองสร้างปัญหาสร้างหนี้สินสร้างความอึดอัดสร้างศัตรูในหลายๆอย่างหรือมีคู่เป็นศัตรูคุยกันสองสามคำเดินหนีคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับมันออกได้ทุกอย่างเลยแต่ทีนี้ถ้าเอาคำจำกัดความของคำว่าดาวศุกร์ก็คือในเรื่องของความพึงพอใจนั่นเองเรื่องของความรักเรื่องของการเอาใจใส่เรื่องของการเงินเรื่องของความพึงพอใจก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้มีปัญหากันนะครับในชีวิตคู่นะครับของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับนะยังไงก็มีสติในการคบกันนะครับแล้วก็ใช้เหตุและผลนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับมันจะโอเคกว่าถ้าเกิดเราใช้เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวสุนทรีของโลกนะฮะบางทีมันคำว่าเหตุผลบางทีมันก็อาจจะห่างไกลไปนิดนึง <laughs> มันก็จะทำให้มีปัญหากันได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะจะแนะนำเรื่องความรักอย่างไรนะครับ อังคารพฤหัสนะครับหรือสามห้านั่นเองนะครับนะ โอเคคู่นี้เป็นคู่สมพลนะครับก็คือเป็นคู่แห่งการร่วมมือกันนะครับต่างๆก็คือไอ้ที่มีปัญหามีปัญหากันก็คือขาดความร่วมมือ ขาดความใส่ใจขาดความห่วงใยอะไรประมาณนี้ส่วนหนึ่งนะก็คือไม่ได้ให้ความช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุทำให้คู่รักหรือคู่ครองเราเนี่ยนะครับตึงโกรธงอนกันได้นะครับทีนี้เรามาดูต่อว่า นะครับดาวอังคารเนี่ยท่านมาจากเรือนอะไรนะครับปรากฏว่าดาวอังคารเนี่ยท่านมาจากตนุรักเราเองในราศีพิจิก นะครับเราเรียกว่าตนุที่แปลว่าตัวเราแล้วก็มาอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่า อลิที่แปลว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรเรื่องเงิน <laughs> เพราะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีธนูแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนความพึงพอใจในราศีมีนนะที่เราเรียกว่าปุตตะก็หลักๆเลยนะครับที่มีปัญหากันนะครับก็คือไม่ช่วยเหลือนะครับในวิถีชีวิตต่างๆไม่เอาใจใส่ไม่ take care ไม่ดูแลขอความช่วยเหลืออะไรก็ปัดนะครับบ่ายเบี่ยงนะครับไม่แสดงความกระตือรือร้นนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีคู่แล้วคู่ไม่ค่อยจะเต็มที่กับเราเท่าไหร่นะครับทำให้เกิดการงอนกันนะครับทำให้เกิดการมีข้อเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ทำให้เกิดมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าถ้ามีคู่มีแฟนแล้วไม่สามารถดูแล support กันได้ฉันอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรประมาณนี้นะก็คือก็แก้ด้วยการร่วมมือกันแล้วกันนะครับบางทีทำทำเท่าที่เราทำได้ไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับบางครั้ง คู่ครองเราหรือแฟนเขาอาจจะเรียกร้องมากจนเกินไปเราก็ทำในส่วนที่เราจะพอทำได้แต่ว่าไม่ใช่ไม่สนใจใยดีเลยไม่สนใจไม่อะไรเลยนะครับอะไรดีเราก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็บอกว่าดีไม่ใช่แบบว่าเฉยชาทำเป็นไม่สนใจทำเป็นทองไม่รู้ร้อนหรืออะไรเงี้ยคุณมีโอกาสสูญเสียเธอไปสูงมากๆเลยนะครับถ้า นะครับไม่ได้ใส่ใจห่วงใยกันนะครับนะก็ปัญหาก็จะเป็นลักษณะของเอ่อเรื่องความพึงพอใจเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของเงินเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับนะพิฉะนั้นแล้วก็สื่อสารกันให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของความรักนั่นเองนะครับเอาละนะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการงานก็เป็นเรื่องของดาวพระอาทิตย์นะครับที่มาจากราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะโอเคในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เดือนดีนะครับก็ไปอยู่ในฝั่งตรงข้ามนะครับลัคนาเลยก็คืออยู่ในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่ากัมมะไปปัตตานีก็ยังคงโดดเด่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับแล้วว่าทำงานร่วมกับ partner ได้ดีนะครับแล้วก็มีการเอ่อมามีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆนะงานจะสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่นะครับมีการเจรจามีการคุยมีการข้อตกลงอะไรกันเพราะอะไรที่มันเกี่ยวกับคู่สัญญาเนี่ยอะไรมันอะไรก็แล้วแต่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จก็คือความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายเราก็ลองดูซิว่าเงื่อนไขที่เราคุยกันเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรลักษณะต่างๆเนี่ยมันพอจะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเราดีลงานกันดีอะไรดีก็ไม่มีปัญหานะครับเรื่องของดวงดาวไม่ได้มีอะไรขัดก็สามารถเป็นไปได้เป็นไปได้ตามเหตุตามปัจจัยนั่นเองไม่ได้มีอะไรนะครับก็คืองานเนี่ยจะค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องของคู่สัญญาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าจะให้ประสบความสำเร็จก็เน้นในเรื่องของความพึงพอใจในลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของการงาน support กันให้ตรงจุดแค่นั้นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะแนะนำเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม นะครับ พระเสาร์ นะครับกับพระจันทร์ นะดูจากไพ่แล้วก็ <laughs> ปวดเศียรเวียวก้านพอสมควรนะครับก็คือลักษณะอะไรก็แล้วแต่เนาะสิ่งหนึ่งเลยที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย มัน มันไม่ได้ดั่งใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะคือหนึ่งแหละเราอะได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราคิดว่าในเรื่องของความเสมอภาคเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าโอ้เขาจะต้องดูแลเราเต็มที่ support เราร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอันนี้คุณคิดผิดนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับคนอื่นเนี่ยเรามีอำนาจหน้าที่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับส่วนหนึ่งของเราห้าสิบส่วนหนึ่งเขาห้าสิบการที่ได้ไพ่เจ็ดสองเนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะต้องเอ่อทนทุกข์ <laughs> พอสมควรนะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกเนาะ พอได้ ไพ่ประมาณนี้ก็เหมือนรูปรูปอะครับนะเอ่อกุมศีรษะก็คือเอ่อจะเอายังไงดีนะครับมันก็มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังสักทุกเรื่องนะครับก็ให้เน้นในเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งกันและกันให้มากที่สุดละกันไม่มีใครเบียดเบียนกันไม่มีใครเอาเปรียบกันในลักษณะของการงานอันนี้ดีที่สุดนะครับแต่ว่างานอาจจะดีลกันหลายรอบนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะครับยังไงก็ต้องใช้ความอดทนนะครับให้นึกถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับว่าเออมันจะเป็นอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดว่าดีลงานกันแล้วหรืออะไรกันแล้วแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็ไปหาคนใหม่นะครับบ๊ายบายนะประมาณนี้เพราะไพ่ใบนี้ก็คือบอกได้เลยว่ามัน ต้องต้องอดทนต่อความเจ็บใจเนาะอดทนต่อความ ไม่ได้ดังใจหลายๆอย่างเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้อง ใช้พลังจิตพลังใจเยอะพอสมควรนะก็เอากำลังใจช่วยนะครับอ่ะต่อไปครับสุดท้ายนะครับเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับก็ดาวปัญหาอุปสรรคสำหรับชาวราศีพิจิกก็คือดาวอังคารนั่นเองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริในราศีนะครับเมษนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์ก็เรื่องงานนะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับก็จะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นๆเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับก็ค่อยๆทำค่อยๆแก้กันไปนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ด้วยความ ด้วยดาวอังคารเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวขยันเนาะ พอไปอยู่ในเรือนของการงานบางทีเราทำงานเต็มที่แต่เพื่อนร่วมงานทำงานไม่เต็มที่เราก็อาจจะเคืองอาจจะโกรธนะครับหรืออาจจะไปฟ้องเจ้านายหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้ก่อเกิดศัตรูขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราเน้น เน้นทำอะไรก็แล้วแต่นะที่มันเป็นความรับผิดชอบเดี่ยวของเราอะนะครับแล้วส่วนของคนอื่นก็ปล่อยเขาไปนะครับเราอาจจะเข้าไปคุยหัวหน้าว่าผมรับผิดชอบโครงการนี้โปรเจกต์นี้แค่ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเรื่องอื่นก็เป็นหน้าที่ของคนอื่นอะไรประมาณนี้ถ้าอะไรที่มันเป็นการเหมารวมหรือเหมาเข่งอะไรประมาณนี้พยายามแยกออกมาให้ชัดเจนบทบาทหน้าที่ให้มันชัดเจนเราจะได้ไม่ต้องไปหัวเสียกับคนที่เอารัดเอาเปรียบนะครับหรือคนที่ตั้งหน้าตั้งตาจะเอาเปรียบเราอะไรประมาณนี้พอเห็นเป็นงานกลุ่มปุ๊บก็นะครับถือว่าเป็นผลงานรวมอย่างนี้ตัวเองไม่ทำให้เราทำคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วเป็นเทพเจ้านักรบนะครับ <laughs> ก็มันก็จะมีปัญหากันได้เนาะเราก็แก้ด้วยการที่เข้าไปหาหัวหน้าเลยบอกว่าเออนะผมขอรับผิดชอบตรงนี้ตรงนี้นี้ผมรับผิดชอบแค่นี้อะไรประมาณนี้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าคุยได้นะ นะถ้าหัวหน้าเข้าข้างเรานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะไพ่องค์พ่อจะแนะนำเรื่องนี้ยังไง โอเคดาวพุธ กับดาวราหู นะครับก็คือดาวสี่แปดนั่นเองนะครับก็คือคู่นี้ก็คือเป็นคู่วาจา คำพูดการสื่อสารที่ค่อนข้างจะใช้จิตวิทยานิดนึงนะครับก็คือพูดง่ายว่าบางทีคำพูดมันอาจจะไม่ตรงสักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นคำพูดที่มีเล่ห์มีเหลี่ยมอาจจะมีนัยยะสำคัญนะครับก็พูดง่ายว่าไม่ได้ตรงสักเท่าไหร่คดไปคดมานะแต่ทำเพื่อผลประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับดาวพุธดาวราหูเนี่ยเป็นดาวหลอกลวงหลอกล่อล่อหลอกนะจูงใจอะไรประมาณนี้นะถ้าเราใช้ในทางที่ดีก็สามารถผลักดันนะครับเหมือนกับทำให้คึกเหิมในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดในมุมเสียมันก็เป็นลักษณะของการโกหกนั่นแหละนะหลอกลวงนะครับก็โอเคนะครับเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรที่เกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยไพ่บอกว่าให้เน้นในเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจาที่มีจิตวิทยานะครับก็คือให้เราดูว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาต้องการสิ่งไหนนะแล้วพอ support ได้ไหมนะครับก็ให้แรงจูงใจไปอะไรไปนะครับก็ทำดีให้คุณนะครับทำไม่ดีก็ ลงโทษหรืออะไรก็ว่ากันไปนะก็คือพูดง่ายว่าต้องต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักนะครับนะถึงจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานของเราได้นั่นเองนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะอ่ะนะครับแล้วท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่หกสิบนาทีห้าร้อยบาทอันนี้เป็นลักษณะของการจองคิวนะอาจจะรอนานนิดนึงนะครับแต่สำหรับท่านที่อยากจะดูเลยก็ติดต่อเข้ามาได้เป็นราคาปกตินะก็คือดูได้วันนี้เลยหรือก็ผัดไปสักหนึ่งวันอันนี้ก็เป็นราคาปกติอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะหกสิบนาทีนั่นเองนะครับนะอ่ะนะผมดูเฉพาะโหราศาสตร์นะครับไม่ได้ดูไพ่นะถึงแม้ผมจะเป็นผู้คิดค้นวิชาไพ่พระศิวะก็เถอะนะแต่ผมถนัด โหราศาสตร์มากกว่านะครับนะอ่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ